ผ้าซิ่นตีนจกผืนนี้คุณลูกค้าขาสีขาวดำคุณลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อไหมเป็นผ้าไหมเนื้อละเอียดเป็นผ้าไหมเนื้อละเอียดนะคะเนื้อผ้ามีความนุ่มมากเลยคุณลูกค้าขารีดให้เรียบนะจากนั้นอัดผ้ากาวนะคะคุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวอัดผ้ากาวเลยคุณลูกค้านะคะวาง pattern ตัดเย็บได้เลยรับรองสวยถูกใจคุณลูกค้าที่แบบว่านะคะอยากได้นะคะอยากชอบชอบชอบแบบว่าที่มีลายผ้านิดหน่อยอยู่ในผืนผ้าคุณลูกค้าขาเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้นำไปตัดเย็บได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอนะคะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะเป็นนะคะในรูปแบบของตีนจกคุณลูกค้าขาในรูปแบบของนะคะผ้าซิ่นตีนจกนะคะคุณลูกค้าจ๋าดูสิดูตีนจกก่อนสวยไหมดูตีนจกก่อนดูลายก่อนคุณลูกค้าขาลายมีความละเอียดสวยงามมากๆตรงนี้จะเป็นลายต้นสนตรงนี้จะเป็นลายดอกพิกุลคุณลูกค้าขาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลายต้นสนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบบริเวณตีนซิ่นที่มีความสวยงามคุณลูกค้าท่านใดสนใจหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะขนาดหน้าผ้านะคะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรสามารถนำไปตัดผ้าถุงค่ะสามารถนำไปตัดกระโปรงค่ะคุณลูกค้าจ๋าถ้านำไปจัดเป็นชุดมินิเดรสเหมือนนุ่มตรงลายตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงลายก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะสวยเนาะเห็นไหมคะคุณลูกค้าคะสวยมากเลยนะคะเป็นเนื้อไหม นะคะเป็นผ้าไหมนะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นผ้าไหมเนื้อละเอียดเนื้อผ้านุ่มๆเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องหกร้อยเก้าสิบบาทหกร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยรวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆวันนี้นุ่มมีผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนแถมให้ฟรีหนึ่งผืนด้วยนุ่มมีผ้าพันคอขาวม้านะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนแถมให้ฟรีหนึ่งผืนด้วยหกร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะคุณลูกค้าคะผ้านะคะคุณลูกค้าขาเป็นเนื้อไหมสวยๆดังนั้นถ้าเรานะคะจะนำมาจัดเป็นเซตนะคะเราก็นำนะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอของเรานี่แหละค่ะจับเป็นเซตเดียวกันเลยเก้าร้อยเก้าสิบบาทถ้าเป็นผ้าตัดชุดผ้าตัดชุดนะคะผ้าไหมสีดำนะคะลายนะคะคุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดผ้าไหมสีดำนะคะลายเป็นอ่าเป็นซิ่นตีนจกเนาะเขาเรียกว่าตีนจกนะคุณลูกค้าขาเป็นตีนจกสวยๆแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรับทั้งเซตเลยเนาะจากปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทวันนี้ลดพิเศษค่ะเหลือเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าจะรับเป็นเซตแบบนี้เลยจะนำไปตัดเป็นชุดไทยชุดเดทอะไรก็คุณลูกค้าออกแบบดีไซน์ได้เลยทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรลดาค่ะนี่ไงสวยไหมผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเก้าร้อยเก้าสิบบาทเก้าร้อยเก้าสิบบาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเลือกซื้อเลือกช็อปเฉพาะผ้าไปตัดเสื้อตรงนี้คุณลูกค้าจ๋าตัดไว้เลยเห็นไหมเป็นผ้าเดียวกันนะที่นุ่มใส่อยู่นะคะเป็นผ้ารุ่นเดียวกันสี่ร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าเลือกซื้อเลือกรับนะคะเฉพาะผ้าลายตรงนี้ค่ะเป็นผ้าซิ่นตีนจกเป็นผ้าซิ่นตีนจกนะคะเนื้อไหมผ้าซิ่นตีนจกเนื้อไหมสีขาวดำตรงนี้หกร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวก